ไปตลาดดึกแท้มื้อนี้ หึ ตี 2 บ่มื้อนี้ เออ นอนจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นนอนฟัง นอนอีหลีเด้อ ได้บ่ อย่าไปตลาดดึกแท้มื้อนี้ มันหัวก็ตี 2 แล้วนี่ บ่ต้องมายิ้ม บ่ต้องมายิ้ม พ่อเป็นหมีแพนด้าแล้ว ตาพ่อเนี่ยเป็นหมีแพนด้าแล้ว สิได้จกออกมาแล้วมันเข้าไปในข้างในน่ะ เข้าถ้ำอะ โอ้ เป็นจั่งใดซั่น บ่ไหวแล้ว ตี 2 บ่มื้อนี้ ไปแต่เดิกโพดตลาดกะ หึ นอนจักหน่อยแหน่
ตื่นมาบ่ไห้แน่ ตื่นอยู่แต่บ่ไห้
สิไปตลาดบ่ หึ บ่ไหวแล้ว ตาพ่อเป็นหมีแพนด้าแล้ว เอาจักตี 4 ซะ มื้อหน้ากะ เด้อ มื้อนี้มันดึกโพดมื้อนี้ มื้อนั้นตี 3 มื้อนี้ตี 2 เอา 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 บ่ได้เว้าให้ แต่ว่าตี 4 บ่ได้ให้ แต่ว่าขอเป็นตี 4 ซะ เด้อ มันตะเดิกโพดตี 2 นะ โอเคบ่ โอเคแล้ว ตกลงกันแล้วเฮา เนาะ มันบ่ไหวแล้วนี่ ตีจักตี 3:50ก็ได้เอ้า คันว่าอยากไปเช้าอีหลีกะ โอเคบ่ ตี 3:50 ตี 4น่ะกำลังพอดี ถ้าเป็นไปได้ขอตี 4 ครึ่งนะ ดีที่สุดคือตี 5โอเคบ่ ฮะ โอเคนะ <laughs> บ่โอเคบ่ โอเคบ่ บ่โอเคบ่ หึ เอาตี 1บ่ซั้น ตี 1แล้วเนาะโอ้ ได้งานมาตี 1อะ หือ ตี 1เลยวะ จัดไปเลยตี 1ซั้น ไปนั่งเฝ้าเพิ่นน่ะโอ้ถูกใจตี 1บ่ สิไปลงตลาดซะเขาเจ้าบ่ตี 1ไปลงตลาดซะเพิ่นบ่ตี 1อะโอ้อยากมักตี 1ยิ้มเปื่อยๆบัดนี้ ตี 5บ่เอาเบะบ่ หมีแพนด้านะเบิ่งตาพอแล้วนี่ เมินก็บ่ขึ้น อย่านอนแต่เว็นมื้อหน้า เอาสัก 5 ทุ่ม
มื้อนี้นอนได้เว็นเลยมื้อนี้
5 ทุ่มจั่งนอนนะบัดนี้ เบิ่งดูสิไปตลาดตีใด หึ
เอ้าเชอะ
มาประมาณบ่ายเนาะประมาณนั้น โอ้ย
อุ้ย ตาเอ๋ เอลทีน้อยเอ้ย เอลทีน้อยเอ้ย พันบ้าบ่นี่ ตาเบิ่งดูหั่น นอนนอนนอนเอา เอา
เอาบอกเอาบอกเอาบอกไปนอน
จะได้เอื้อยตื่นเด้ เสียงดัง
ไปนอน
เบิ่งเอื้อยนอนนี่ เอื้อยบ่สนนะคืนแรกๆยังอันนั้นน้องอยู่ ได้ยินเสียงน้องตื่น นอนแล้วเอื้อยน่ะ ใครได้ตื่นมาก็บ่ให้เนาะ
แบกอยู่จั่งซี้ล่ะ แบกอยู่จั่งซี้ล่ะครับ
กินนมต่อพัดว่า
เอื้อม พาดเทื่อแรกเอื้อมออก จักหน่อยเพิ่นยังนอนได้ครับ เอื้อมจักหน่อย จักพาดจัก 15 นาที
หลับแล้ว
นอนเถอะ นอนเถอะ
บ่นอนง่ายดอก ตาส่ำกำปั้นนี่ นอนง่ายอยู่บ่นี่
ตาทอปั๊ม ตาพอบ่มี สิหลับแล้วนี่ นอนง่าย ไปนอนเล่นอยู่ไหม พอสินอนเลย
นอนบ่นี่ หึ สวัสดีเอ้ย อ่ะ หลับ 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 แม่นบ่ล่ะ เอื้อยนอนอยู่นะ เอื้อยบ่สนบ่นี่
สิบ่สนแล้ว หาหม่องอิงกันเด้อ
ตาเริ่มดำแล้ว ตาแม่ลูกอ่อน เป็นหมีแล้วเห็นบ่นี่ มื้อวานนี้ที่เอาท้อง ตาแม่คือเป็นสีน้ำตาลแล้ว จั่งใด๋เป็นหมีแพนด้านำซะดอก หลับอยู่บ่นี่
พ่อเวลาหลับ พ่อหลับ ลูกบ่หลับ พ่อหลับ
ไคแต่ตื่นมาก็บ่ไห้เนาะ กินนม กินนมแล้วก็ต้องพาดบ่า ให้นอนเลย บ่ซั้นก็เอียออก
เอื้อมตั้งหลายเทื่อ เล่อตั้งหลายเทื่อครับ
ตาเริ่มแบบ ให้นมลูกแม่ลูกอ่อน
ลูกกินนมแม่ พ่อตื่นมาหยังวะ
ตื่นมาลูกพาดบ่า เทิงนั่งให้นม เทิงนั่งพาดบ่า หลังแข็งพอดี
ใหญ่เร็วๆลูกย่างเร็วๆ ผู้แรก5 ปีที่แล้วเนาะอ๋อเพื่อสิใหญ่ กำลังสิสบายกำลังสิได้ไปเที่ยว
ใส่ได้เบิดแล้วน้องเหี่ยวกะ
กำลังสิได้ไปเที่ยว มาเลี้ยงลูกอีกแล้ว โอ้ยผู้ใดสิเอาลูกเนี่ยแนะนำสมองก็จะเอาเทื่อเดียว เมื่อปีท้ายปี แต่ว่าของเรา บ่ได้ อย่างน้อยต้อง2 ปีพักเพราะว่าผ่าคลอด
ปีหนึ่งก็ได้แล้ว
เอาเทื่อเดียวครับเมื่อยเทื่อเดียวครับถ้าที่เอาถ้าพี่น้องวาง ถ้าท่านใดที่ยัง บ่มีลูกแล้วก็วางแผนจะเอาลูกนี่ แนะนำว่าเอาเทื่อเดียวเลย ถ้ามันเอาเทื่อเดียวได้สองแฮ่งดี
เมื่อยเทื่อเดียว
เมื่อยเทื่อเดียวครับ อันนี้5 ปีก็
กำลังสำบาย
แต่ว่าก็ดีตรงที่เอื้อยมันสามารถเบิ่งน้องซอยได้
ใส่ได้แล้ว ยามบอกไปเอากางเกงเอานั้นอันนี้สำลีเอานั้นอันนี้ได้เบิด
ใส่แล้วนะ
เอาแพมเพิร์สขี้น้องไปทิ่มพร้อม ใส่ได้แล้ว ได้ย้อนแล้วน้องเหี่ยว ตาก็สิหลับบ่ตาบัดนี้
โอ้ที่ปึ้งๆอยู่นี่ไง
บ่นอนเลย ใครแต่เพิ่นบ่ไห้
นอนนอน ดีอยู่บ่ให้
บ่ค่อยขี้ไห้ ไห้ก็แอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะสองบาท
ต้อง ให้จักหน่อยบริหารปอดถ้าแม่นยามเว็น ถ้าแม่นว่าเฮ็ดเวียกอยู่แล้ว เพิ่นหิวนมเพิ่นให้เพิ่นไห้ซะก่อน แต่ว่าก็ เดี๋ยวจะเคยโตคือว่า
มันสิเคยโต อย่าปล่อยให้ลูกไห้กัน จนว่าสะอึกสะอื้น ไห้หน่อยหนึ่งฟ้าวเอาโลด
แต่ว่ารู้อยู่ครับบัดนี้ ยังไงอยู่ ตอนคลอดออกมาใหม่ สงสัยสิยัง
ปรับตัวบ่ได้
อยู่ในท้องแล้วยัง ปรับตัวบ่ได้ยังหลงเวลาอยู่ บ่นอนเลยครับ2มื้อแรกนี่ นอนคืนบ่นอนนอนแต่ยามเว็น
ไห้
แล้วก็ไห้
ไห้ก็บ่ได้ไห้อันนั้น
ยามคืน
ไห้ก็ไห้บิดซื่อๆแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะเพิ่นบ่นอน
อันนี้รู้แล้ว
ยามเว็นก็นอนเล่นอยู่ได้ตื่นก็
ได้อิงหมอนตรงนี้แค่นี้นี่
หลับพร้อมบ่
หลับคานี่ก็ได้บัดนี้
ลูกตกมือพร้อม หลับแล้ว
โอเค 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 ไป ไปนอนบัดนี้
โยนนะ เด้
เด้ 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 นอน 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 ลูก บ่เป็นหยังดอก บ่ไห้ดอก บ่ไห้ดอก คนหนูของพ่อ
นอน นอน
โอ้ย บัดนี้
ปิ้นทะเบียน ตื่นแป๊บเดียว ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่ง ตาใสเปี้ยว ทั้งเอื้อยทั้งน้อง แม่ตามีแพนด้า พากันตื่นมาหยังหึ
น้องไห้
ไห้อะไร น้องบ่ได้ไห้
บ่ น้องสงสัยอึดอัดผ้าห่ม
บ่อึดอัดดอก มันหนาว พากันตื่นมาหยังนี่หึ
อีหล่าอึดอัดผ้าห่ม
เอ้า สิหลับเอื้อยกล่อมเลย สองพี่น้องฝากช่องให้พ่อดู
อย่าลืมกดติดตามช่องเบานี่คนงามตะกร้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย